ครับ อากาศร้อนๆนะครับ ช่วงนี้ ผมก็เลยไปซื้อพัดลมไอเย็นมาลองดู ครับยี่ห้อ MEDIA นะครับ ดูรุ่นครับ อืม ไม่ชัด รุ่น เอ ซี หนึ่งสองศูนย์ ขีด จี นะครับ ครับ บางท่านอาจจะสับสนกันนะครับ ระหว่างพัดลมไอเย็นกับพัดลมไอน้ำครับ ตัวนี้เป็นพัดลมไอเย็นนะครับ พัดลมไอเย็นนี่จะมีเทคโนโลยีมาใหม่กว่า คือความชื้นออกมาน้อยกว่า ทำให้ปัญหาเรื่องที่ว่าจะเป็นปอดบวมหรือมีไอน้ำทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้น้อยลงนะครับ มาดูตัวเครื่องก่อนครับ อันนี้เป็นช่องหน้านะครับ ช่องพัดลม ก็มีปุ่มต่างๆ เดี๋ยวดูส่วนสำคัญนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังครับ จะมีฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับ ถอดได้ครับ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญเลยครับ ด้านหลังนี้ ฟิลเตอร์กรองอากาศ แล้วก็จะมีตัวนี้เขาเรียกเป็นรังผึ้งนะครับ เป็นตัวกระจายน้ำครับ เป็นมีถังใส่น้ำนะครับ ตัวนี้ ใส่น้ำได้บรรจุได้เก้าลิตรนะครับ เก้าลิตร แต่ก่อนจะใช้งานครับ มันจะมีเจลให้ด้วย เจลทำความเย็นให้ ซึ่งการใช้เจลก็ต้องเอาไปแช่ในช่องฟิตนะครับ ผมได้ไปแช่ในช่องฟิตแล้วครับ ผ่านไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้มาสองอันนะครับ เจลได้มาสองแพ็ค แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำครับ เป็นตัวทำให้เย็นนะครับตัวนี้ แล้วก็ทำการปิด ครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ มาทดสอบการทำงานกันครับ มีปุ่มต่างๆครับ ตัวนี้เปิด power ก่อนครับ power แล้ว ความแรงลมนะครับ จะมีสามระดับนะครับ มี low มี middle มี high ครับ มีก็คือแบบความเร็วต่ำ ลมต่ำ ลมกลางและลมแรงนะครับ ลมแรงใช้ได้นะครับ แล้วก็มีนะครับปุ่ม แบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ Natural นะครับ สะกดถูกเปล่าไม่รู้ผม นะครับ ตัวนี้จะทำให้ลมมีการ เกิดการสะบัดนะครับ มีแรงมีเบาเหมือนคล้ายๆลมที่โชยๆมาตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มี อันนี้ โอ เอส ซี ก็คือ ทำให้มันส่ายนะครับ มีการทำให้ลมออกไปทางซ้ายมั่งขวามั่งนะครับ เผื่อแผ่คนอื่นว่างั้นเนี่ย ครับอ่า แล้วครับตัวสำคัญนะครับ อี วี เอ Cooler นะครับ ตัวนี้จะทำให้มันเย็นนะครับ คือเป็นการดึงไอน้ำขึ้นมาครับทำให้เกิดความเย็น และมี timer ด้วยนะครับ timer มีสามระดับครับ มีหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงครับ ทีนี้ มาทดลองดูดีกว่าว่ามันจะเย็นไหม อ่ะเอาระดับหนึ่งก่อนนะครับ ระดับหนึ่ง ลมที่ออกมาก็เป็นลม ลมเย็นๆนะครับ เย็นกว่าถ้าแบบ ปกติถ้าพัดลมธรรมดาเราเนี่ย เปิดออกมามันจะมีลมก็จริงแต่มันจะเป็นลมร้อนครับ เพราะว่าเป็นลมตามอากาศข้างนอกข้างๆก็ก็เย็นสบายดีนะครับ อันดับสองดูครับ อืมก็รู้สึกได้ครับว่าลมมันเย็น เย็นสดชื่นกว่าที่พัดลมธรรมดา อันดับลำดับสามครับ ก็แรงดีใช้ได้ครับ จากการที่ผมทดลองมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คือว่า มันก็ดีนะครับ ดีส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเย็นกว่าพัดลมธรรมดา แต่มันจะไปเทียบกับแอร์ไม่ได้ครับ ราคาก็ต่างกัน แล้วก็การประหยัดพลังงานต่างๆก็ต่างกันเยอะ ก็เย็นกว่า ผมว่ามันเย็นกว่าประมาณ สองถึงสาม องศาได้ครับ คือเขาบรรยายว่าว่าได้ สาม องศาถึง แปด องศา แต่ผมว่าประมาณ สองถึงสาม องศานี่แหละ ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ลมมันจะเบาครับ เราจะไม่สามารถไปนั่งไกลๆและเป่าได้ครับ มันไม่ถึง ที่สำคัญครับ ปุ่มส่ายไม่จำเป็นเลยครับ ถ้าส่ายเมื่อไหร่คุณจะไม่สะใจครับ มันควรที่จะจ่อๆนิ่งๆ โดยที่เรา แบบใกล้ๆตัวครับ ถึงจะได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับนะครับ